เชื้อเพลิงการคลังที่กำลังเผลอๆในอินโดนีเซีย การเตรียมสนามสำหรับการต่อสู้ที่สุดท้าย อินโดนีเซียกำลังเผชิญกับวิกฤตการคลังที่รุนแรง ซึ่งทำให้รัฐบาลต้องเตรียมเงินสำรองฉุกเฉินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเชื่อมั่นในระบบการคลังของประเทศ จากนั้นเราไปดูว่ามีอะไรบ้างที่เกิดขึ้นและมีผลกระทบต่อประเทศอย่างไร รัฐบาลอินโดนีเซียภายใต้การนำของประธานาธิบดีซูเบียนโตกำลังเผชิญกับความยากลำบากในการจัดการกับการคลัง ซึ่งทำให้มีการต่อต้านและการขายพันธบัตรรัฐบาลจากนักลงทุนต่างชาติเพียบเลย การนี้ทำให้รัฐบาลต้องมองหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาและสร้างความเชื่อมั่นในระบบการคลังของประเทศ แต่เหตุผลที่ถูกกล่าวถึงเป็นอย่างไร มาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้เกิดปัญหาการคลังในอินโดนีเซีย ประธานาธิบดีปราโบโวได้รับความไม่สงบในตำแหน่งของตนเพียง1 ปี ซึ่งมีการต่อต้านและประท้วงต่อรัฐบาลเกิดขึ้นตลาดแรงงานที่ชะลอตัวและอุปสรรคต่างๆที่กีดขวางทำให้ไม่สามารถทำตามสัญญาที่เคยได้รับความสนใจไว้ว่าจะทำให้เศรษฐกิจเติบโตและสร้างการเปลี่ยนแปลงทางสังคมให้กับประเทศ นายปราโบโวและคณะรัฐมนตรีพยายามหาวิธีการในการจัดหางบประมาณเพื่อให้การบริการจัดการภาครัฐเป็นไปอย่างดีที่สุดจนกระทั่งมีการเปลี่ยนรัฐมนตรีคลังใหม่ คือนายปูบายายูทีซาเดวาเข้ามาทำหน้าที่ นายปูบายามีแผนในการใช้เงินสำรองฉุกเฉินของรัฐบาลอินโดนีเซียซึ่งมีมูลค่า 2.7 หมื่นล้านดอลลาร์หรือที่เรียกว่า SAL Saldo Anggaran Lebih เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจจากนั้นเขาจึงได้ใช้เงิน 1.2 หมื่นล้านดอลลาร์จาก SAL เพื่อเติมเงินเข้าสู่ธนาคารของรัฐในเดือนกันยายนซึ่งทำให้มีความเชื่อมั่นในระบบการคลังของประเทศได้มากขึ้น นายปูบายามีความเข้มงวดทางการคลังน้อยกว่าศรีมุลยานีแต่มีความยืดหยุ่นมากกว่าซึ่งทำให้เขามีแผนในการเติบโตทางเศรษฐกิจ 8% ที่ประธานาธิบดีปราโบโวได้ตั้งเอาไว้จึงได้ให้คำมั่นสัญญาว่าอินโดนีเซียจะมีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นจาก 5% เป็น 6-7% ในปีหน้า แต่มีข้อคิดเห็นว่าการใช้เงินสำรองฉุกเฉินนี้จะทำให้เกิดภาวะวิกฤตในการคลังไหมมาดูกันว่ามีข้อคิดเห็นอะไรบ้าง ขณะที่นายปูบายามีแผนในการใช้เงินสำรองฉุกเฉินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเชื่อมั่นในระบบการคลังก็มีข้อคิดเห็นจากบางฝ่ายว่าการใช้เงินสำรองฉุกเฉินนี้อาจทำให้เกิดภาวะวิกฤตในการคลังได้จากการขาดดุลงบประมาณที่เพิ่มขึ้นเป็นพิษในระบบการคลังของประเทศ ขณะที่รัฐบาลอินโดนีเซียมีแผนในการใช้เงินสำรองฉุกเฉินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเชื่อมั่นในระบบการคลังก็มีการตรวจสอบจากนักเศรษฐศาสตร์ว่าการใช้เงินสำรองฉุกเฉินนี้อาจทำให้เกิดภาวะวิกฤตในการคลังได้จากการขาดดุลงบประมาณที่เพิ่มขึ้นเป็นพิษในระบบการคลังของประเทศ ซึ่งทำให้มีการขายพันธบัตรรัฐบาลอินโดนีเซียจากนักลงทุนต่างชาติออกไปมากถึง 6,000 ล้านดอลลาร์และสัดส่วนการถือครองสินทรัพย์ของชาวต่างชาติลดลงจาก 39% เหลือเพียง 14% เท่านั้น แล้วรัฐบาลอินโดนีเซียจะทำอะไรต่อ ธนาคารกลางอินโดนีเซียได้เข้ามาแทรกแซงและรับซื้อพันธบัตรรัฐบาลที่ถูกขายออกไปเพื่อช่วยให้มีความเชื่อมั่นในระบบการคลังของประเทศได้มากขึ้นทำให้ธนาคารกลางอินโดนีเซียถือครองพันธบัตรรัฐบาลสกุลเงินรูเปียอยู่ราว1 ใน 4ของจำนวนพันธบัตรรัฐบาลทั้งหมด แต่เมื่อเราเห็นภาพรวมของปัญหาแล้วก็จะเห็นว่าการลดการพึ่งพาเงินจากต่างประเทศอาจทำให้อินโดนีเซียมีความเสี่ยงจากภาวะช็อกทางการเงินที่มีสาเหตุมาจากปัจจัยภายนอกประเทศที่ลดลงด้วย ซึ่งทำให้มีความเสี่ยงในการฟื้นคืนการคลังของประเทศได้ยากขึ้น คำถามที่อยู่ในใจคือการใช้เงินสำรองฉุกเฉินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนี้จะทำให้เกิดผลต่อประเทศอย่างไร และมีผลต่อชีวิตประชาชนอย่างไร มาดูกันว่าความคิดของคุณอยู่ที่ไหน